โซเชียลจัดหนักไอซ์รักชนกทำรับไม่ได้หลังเต้อาชีวะประกาศล่าทะลุวัง เผยแพร่ 11 กุมภาพันธ์ 2024 16:54 น.ไอซ์รักชนกใจบางรับไม่ได้หลังเต้อาชีวะประกาศล่าทะลุวังลั่นไม่มีสิทธิ์คุกคามคนอื่นชาวเน็ตเม้นเดือดไปสอนตะวันก่อนดีไหม โซเชียลจัดหนักไอซ์รักชนกทำรับไม่ได้หลังเต้อาชีวะประกาศล่าทะลุวังทีวีข่าวช้างช้างนิวทีวีรายงาน ยังคงเป็นประเด็นร้อนให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับเหตุปะทะกันระหว่างกลุ่มปกป้องสถาบันกับกลุ่มทะลุวังซึ่งเรื่องก็เริ่มมาจากที่แก๊งทะลุวังป่วนไม่หยุด ตั้งแต่ไปตามขับรถจี้ขบวนเสด็จกระทั่งมาทำคอนเทนต์ซ้ำที่หน้าห้างสยามพารากอนด้วยการทำโพลเรื่องขบวนเสด็จอีกครั้งงานนี้กลุ่มคนรักสถาบันเขาจะทนไหวเหรอคะเพราะทำแบบนี้มันเหมือนย่ำยีหัวใจกันเขาก็ออกมาตามติดพฤติกรรมกระทั่งมีการยั่วยุจนนำไปสู่การปะทะกันในที่สุดแถมฝั่งทะลุวัง เหมือนจะรู้ว่าจะมีเรื่องเตรียมตัวมาอย่างดีด้วยการพกพาดิ้วกระบองเหล็กมาด้วยทำเอากลุ่มสปปส.บาดเจ็บไปหลายคนจนต้องไปแจ้งความข้อหาพยายามฆ่าขณะที่นายอานนท์กลิ่นแก้วแกนนำกลุ่มสปปส.ประกาศจุดยืนต่อไปนี้จะไม่ทนอีกแล้ว ต่อมาทางด้านนายอัครวุฒิไกรศรีสมบัติหรือเต้อาชีวะแกนนำกลุ่มอาชีวราชภักดีซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ปะทะด้วยนั้นประกาศจุดยืนเช่นกันว่าหากกลุ่มทะลุวังยังทำกิจกรรมจับจ้วงสถานบันอีกต่อไปนี้จะตามไปทุกที่ขอใช้สิทธิพลเมืองในการทำหน้าที่ปกป้องสถาบันของชาติ เหตุการณ์ปะทะกันครั้งนี้ฝ่ายอีแอบอย่างพรรคก้าวไกลก็ออกมาปกป้องแก๊งทะลุวังกันเป็นแถวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนายชัยธวัฒน์นายวิโรจน์หรือแม้แต่ตัวตึงแห่งบางบอนอย่างไอซ์รักชนกศรีนอกก็ได้แชร์โพสต์ของเต้อาชีวะที่ไปเฝ้าสังเกตการความเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุวังในสถานที่แห่งหนึ่ง โดยไอเขียนข้อความตอบโต้ว่าอันนี้ไม่ตลกคุณจะไม่ชอบหน้าใครแค่ไหนแต่ไม่มีสิทธิ์ไปขู่ทำร้ายหรือยกพวกไปคุกคามถึงที่อยู่ขนาดนี้ตำรวจทำอะไรอยู่ถ้าเป็นต่างประเทศที่มีกฎหมาย stalker ต้องโดนศาลสั่งห้ามให้หยุดแล้วนะแบบนี้อ่านคอมเมนต์แล้วสิ้นหวังมากไม่ว่าฝั่งไหนไม่ควรสนับสนุนการกระทำแบบนี้นะมันละเมิดกฎหมาย อ่านที่สสไอโพสต์แล้วสัมผัสได้ถึงความย้อนแย้งกับพฤติกรรมของกลุ่มทะลุวังกันบ้างไหมคะเพราะฝั่งนั้นละเมิดทุกอย่างทั้งสิทธิส่วนบุคคลทั้งละเมิดกฎหมายซึ่งหลังจากที่ไอได้โพสต์ข้อความนี้ลงไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์โต้แย้งกันเพียบเลย เช่น หุยยะเห็นกีบขับรถคุกคามคนอื่นดันไม่สิ้นหวังนะจะป้าน้ำแข็ง มันคือสงครามทางความเชื่อแล้วไม่มีทางจบจนกว่าจะตายไปข้างเหมือนสงครามศาสนาเด็กทะลุวังต้องหยุดการกระทำไปบีบแตรแบบนั้นอีกแล้วหันหน้ามาคุยกันด้วยความคิดไม่ใช่ความเชื่อ ไม่ต้องห่วงหรอกท่านสสท่านชายพิโทนะพระตะแบงเทเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นกฎหมายคุ้มครองบุคคลของต่างประเทศป่านนี้ไอ้สองตัวที่ไปคุกคามขบวนเสด็จคงโดนเป่าดิ้นตายเป็นหมาเน่าบนทางด่วนไปแล้วครับไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบถ้าไม่สุดๆจริงๆให้มันจบในรุ่นราว